นะคะ ซึ่งในส่วนสาเหตุหลักๆคือหลับในนะคะ เพราะว่ารถก็จะติดในเส้นทาง ต่อไปนะคะช็อตต่อไปนะคะถือป้ายค่ะถือป้ายกดไลค์หน่อยนะคะช็อตแรก ต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนำนะคะ ท่านที่สองค่ะ ท่านที่สามค่ะรับพืชค่ะ
เทศกาลที่จะถึงนี้นะครับ เราก็อยากจะมีก็คือสองครั้งนะฮะก็วันหยุดยาวของเราครับเราได้ กับหลวงนะครับลดนะครับ 30% การที่จะให้ทุกคนเดินทางไปอย่างปลอดภัยนักศึกษานะครับ ที่มาว่าจะต้องการต้องทำอาชีวศึกษานะครับโครงการไม่ใช่ว่าเราจะดื้อรั้นนะครับมาอะไรก็คือเฮ้ยเป็นไงเฮ้ยรถเราตรงนี้มีเสียงดังถึงละไม่เป็นไรพี่ขอเราว่าพี่ เมาไม่ขับเลยนะ
ประชาสังคม นะครับก็ต้องขอบคุณทาง
ได้รับเกียรติจากทางฮอนด้าเนี่ยมาร่วม
ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ค่ะ
ไม่ว่าจะแล้วก็อีกอย่างก็คือเรื่องรถที่เราจะใช้ก็คือต้องตรวจสภาพก่อนที่จะออกเดินทางนะครับก็ตัวอย่างเช่นก็คือ
ในสนามแข่งความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญมากครับอย่างนักแข่งเองก็จะมีหมวกกันน็อกมีชุดแข่งรักษาความปลอดภัยครับผมก็คิดว่า
ภัยนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าดื่มได้ฉลองได้แต่ก็ไม่ขับขี่ดีกว่าเพื่อลดอุบัติเหตุด้วยค่ะ
เมาไม่ขับนั่นเอง
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
คือคนที่ใช้รถใช้ถนนเองก็ต้องให้ความร่วมมือตรงจุดนี้ด้วยนะภาคประชาสังคมนะครับ
ค่ะ
ภาคเอกชน
เออ นั่น หัวแก